มิติ โครงการบ้านจากสัมมากรที่ใช่ในทุกมิติ มาพร้อมกับทำเลที่ใช่ 3 ทำเลทั้งราชพฤกษ์346 ชัยพฤกษ์วงแหวน และลำลูกกาคลอง 6 ในราคาเริ่มต้นไม่เกิน 5 ล้านบาทครับ วันนี้ Homeday พามาที่มิติลำลูกกาคลอง 6 ครับ ซึ่งทุกโครงการของมิติจะออกแบบมาในสไตล์ ModernSemiMinimal ที่ผสมระหว่างความโมเดิร์นที่ทันสมัย เข้ากับความสงบสุขของการอยู่อาศัยได้อย่างลงตัว และพร้อมตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงครับสำหรับบ้านหลังนี้แบบบ้านซีลีน พื้นที่ใช้สอย 139 ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา ตอบโจทย์ครอบครัวไซส์เริ่มต้น ไปชมข้างในกัน เดินเข้ามาจะเจอกับโซนนั่งเล่นครับ เชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหารเลย พื้นที่ขนาดกว้าง space ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกัน โต๊ะทานอาหารนั่งได้ถึง 6 คนครับ ถัดไปเป็นห้องครัวไทย มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ ไม่จำเป็นต้องต่อเติมครับ ด้านหลังบ้านยังมีพื้นที่ทำเป็นโซนซักล้างก็ได้ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ครับ จะพบกับ master bedroom ก่อนเลย ขนาดเท่ากับตัวบ้านเลยครับ วางเตียงได้ถึง 6 ฟุต จัดวาง walk-in closet ได้สบายๆ ยังมีพื้นที่นั่งทำงานด้วยนะ ที่สำคัญครับ มีห้องน้ำในตัว ห้องนอน 2 และห้องนอน 3 ถูกใจเด็กๆครับ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เช่นกัน ส่วนกลางได้ทั้งคลับเฮาส์สไตล์ modern tropical ประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส family court ไว้ทำกิจกรรมกับครอบครัว และมิติพาร์คสวนส่วนกลางไว้รองรับลูกบ้าน มีพื้นที่นั่งเล่นและพื้นที่สีเขียวกว่า 1 ไร่เลยครับ และระบบรักษาความปลอดภัยรองรับ 24 ชั่วโมง ทั้งเจ้าหน้าที่รปภและ CCTV ครับ โครงการมิติลำลูกกาคลอง 6 ใกล้ทางด่วนถึง 2 เส้นทางได้แก่ วงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกและทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชติเดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ อยากเป็นเจ้าของบ้านที่ครบทุกมิติการใช้ชีวิต มิติจากสัมมากรเป็นตัวเลือกที่ดีในราคาที่คุ้มค่าแน่นอนครับ
Homeday. Live your day. Style your home.